この野望、誰にも止めさせるもんか。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้อยู่ในเกมซึบาสะดรีมทีมนะฮะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่เราจะไปไลฟ์กันในวันพรุ่งนี้เช้าฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะครับ วันที่สิบครับ ก็จะมีข่าวจากทางญี่ปุ่นนะฮะ เราก็จะไปลุ้นข่าวกันตามระเบียบครับ ว่าตัว Dream Fest อะ super dreamfest ประจำปีนี้นะฮะ เป็นตัวอะไรครับ แน่นอนครับ เพราะผมจะไลฟ์ก่อน สิบโมงประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ มาแต่เช้าเลยครับ ข่าวมาเช้าก็ต้องไลฟ์เช้านะฮะ ส่วนวันนี้ตอนแรกผมว่าจะไลฟ์เหมือนกันนะฮะ แต่พอดีผมเอาคอมไปเพิ่มแรมเนาะ เอ่อ โน้ตบุ๊กที่ผมไลฟ์ประจำนี่แหละ เอาไปเพิ่มแรมครับ คือแปดแรมมาเปิดไลฟ์โปรแกรมมาชักชักกระตุกกระตุกนะฮะ ก็เลยเอาไปเพิ่มแรมสักหน่อยฮะ วันนี้ครับผมจะมาสานต่อ ไอ ดี Debuff นะฮะ คือมันยังไม่ได้เลวินอะมันยังไม่ได้เลวินอะสักสักไม่เกิน สี่ร้อย ลูกแล้วกัน เพราะว่าดีมบอลมันเหลือน้อยแล้วเนาะ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าใครคิดจะเปิด gacha นะฮะ รอดูข่าวพรุ่งนี้ก่อนได้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะฮะ อย่างที่บอกครับว่าข่าว Dream Fest super dreamfest เนี่ยจะมาแล้วนะฮะ คือมันไลฟ์พิเศษเนี่ย ถ้ามันออกมาออนไลน์เฉยๆมันคงไม่ใช่เนาะ มันก็นั่นแหละครับ ข่าว super dreamfest นั่นแหละ โดย gacha ที่ผมจะเปิดนะฮะ แน่นอน แน่นอนว่าจะเป็นตู้เลวินครับ และต้องการเลวินนะฮะ ส่วนตู้อากาอินะครับ ผมขอข้ามไปครับ เพราะว่าแม้อากาอิจะเป็นสาย debuff นะฮะ แต่ว่าต่างชาติ debuff ทีมนี้นะฮะ ไม่ใช่ทีมญี่ปุ่นครับ แต่เป็นทีมต่างชาตินะฮะ มันลงไม่ได้แน่นอนครับ
な、何？
เผื่อได้ buff ทีมเพิ่มด้วย <laughs> สีเขียวๆอ่ะ มา เออครั้งที่แล้วผมเปิดค้างไว้ step ที่ หก เจ็ด และ แปด นะฮะ แต่ก่อนที่จะมาเปิดนะฮะ ผมขอสั้นๆนิดนึงครับ สำหรับสปอนเซอร์นะครับ รับบริการเติมเงินซึบาสะดรีมทีมนะครับ โดยร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ ถูกกว่าเติมเองครับ เพราะว่าเติมด้วยบัตร gift card นะฮะ แพ็คใหญ่สุดตอนนี้ประมาณ สองพันสี่สิบ บาทนะฮะ บอกว่ามาจากช่องแมวก็จะลดเพิ่มนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ที่ description ด้านล่างได้เลยครับ ต่อมาครับคือร้านรับฟาร์ม Story Raid และ Event นะฮะ ร้านของแอดมินพานุนะครับ แอดมินเพจหลักครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านนี้นะฮะ มีความว่องไวสูงครับ เมื่อถึงคิวนะฮะ จะฟาร์มเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ได้ดรีมบอลประมาณ เก้าร้อย ครับ แล้วก็อย่าลืม training ตัวละครหน้าแรกมาด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นครับ ติดต่อได้ที่ description ด้านล่างเช่นกันครับ และสุดท้ายนะฮะ ไอ ดี ดองบอลครับ อันนี้ผมขายเองนะครับ ติดต่อได้ที่ description ด้านล่างเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ติดต่อได้ที่ description ด้านล่างครับผม แน่นอนว่าตัวที่อยากได้คือเลวินนะฮะ ตัวอื่นๆที่อยากได้ก็อาจจะมีพวกแบบซีโน่ เออ เผื่อได้ buff ทีมอะ buff ทีมอะ ลาฟาเอลอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เปิดไปแล้วมาถึง step ห้านะฮะ ไอ้ step หกครับ เราจะเปิดอีก สี่ร้อย Dream Ball ก็คือ สาม step บวกกับอีกหนึ่งรอบเต็มๆนะฮะ แต่ถ้าได้เลวินก่อนเราก็จะหยุดนะฮะ ไปกันที่ multi แรกครับ คือของมันจะครบแล้วอะอ่าฮะ step นี้ไม่การันตีครับ แต่
じゃあ行くよ。
よし、ゴールが見えた。
มา ขอใหม่ๆ เอาเลวินมาเลย ซีโน่นะฮะ กูอยากได้ซีโน่สีเขียว ไม่ใช่ตัวนี้ โอ้โห เปิด gacha ทีไรนี่มันชอบมีประเด็นนะ ออกนอก rate ครับ อัป rate เยอะแยะนะฮะ แต่ไม่ออกครับ ออกนอก rate เป็นซีโน่กากๆนะฮะ โอ้โห เงียบกริบ เรียบร้อยฮะ
来い、石崎くん。
มาต่อกันที่ step การันตีฮะ จะจบไหมครับรอบนี้ เพราะว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่สองแล้วนะ ถ้าต่อจะ ถ้านับจากคลิปที่แล้วมาด้วยนะ จัดไปฮะ จัดไป คือถ้าไม่ได้เลวิน ขอ buff ทีมก็ยังดีนะ สองลูกมา
叶えてみせる。ああ、行くぞブライアン。
โอ้โห สองลูกครับ
翼。
เอาเว้ย เอาเว้ย ลูกแรกครับ การันตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้ มาเค โลโลฮะ ไม่มาครับ โอ้ อาวีชินโก มันเคยได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก โอ้ ชักเดือด ออกนอกเลนล้วนๆนะฮะ ไม่ง่ายนะฮะ ไอ้ตู้เนี้ย ใครจะออกบอกว่า ไอ้ตู้มันตัวดูดีจัง โอ้โห ศูนย์จุดสี่สอง ยังกดกันแทบไม่ออกนะฮะ มากด ศูนย์จุดหนึ่งแปด มา โอ้ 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 ไม่ออกครับ อย่ามาหลอกกันซะให้ยากครับ step ที่ห้าของวันนี้ครับ ยังไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยสักตัว คือจะได้ไม่ได้เนี่ยบอลมันใกล้หมดแล้วเนาะสำหรับ ไอ ดี Debuff <laughs> เอาเป็นว่า ครบรอบคราวนี้ไม่ออกมาก็คือยอมฮะ ไม่ออกครับ เกลือกันรัวๆนะครับนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แน่หรือ เอาเลยเว้ย step ที่เจ็ดของวันนี้นะฮะ เอ้ยหกสิหกของวันนี้ครับ ครึ่งทางเข้าไปแล้ว ยังไม่ได้ส่วนเตียนอะไรเลยฮะ เงียบกริบเงียบกริบนะฮะ แน่นอนครับผู้สองอัน โอ้ เกลือสาม multi ติด อาการชักไม่ค่อยดี มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ยังไม่ได้หน้าตู้เลยนะ
それじゃあ行くよ。
อันเนี้ยมาแน่ โอเคหลังจากเกลือไปสาม multi ครับ ขอหน่อยเหอะ หน้าตู้ มา มา อย่ามาหลอก เอ้ย ตัวนี้เอาได้ <laughs> ก็อดซ่านะฮะ แต่ เออ ถึงไม่ใช่ทีม debuff ผมว่าทำเล่นได้นะ คือบอลมันสูง บอลมันสูงเนาะ โอเค แต่ว่าก็ไม่ใช่หน้าตู้อยู่ดีอะ อะไร ตู้มึงนี่มึงหลอกลวงชัดๆ การันตีนะฮะ อันนี้ผุมาอันเดียวยังไงก็ต้องออกครับ ขอหน้าตู้หน่อยเถอะ ลูก โอ้ย สามลูก ไม่ได้คราวนี้จะได้เมื่อไหร่ ต้องได้รอบนี้แล้วฮะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ แม่งมีแต่โอ้แล้วก็สามกายูเซียส เฮ้ย มันไม่ได้จริงว่ะเฮียสาม เอ เอส อาร์ ก็ไม่ออกครับ ออกหน้าตู้ตัวแรกนะฮะ แต่เป็นตัวที่มีแล้ว คืออะไร เฮ้ย มาอีก ลุย สามลูก <laughs> ขอสามลูกอีก ให้ผมเถอะพี่ โอเค ลูกหนึ่งนะฮะ เพวิน โอ้ รับสันฮะ หลายคนเปิดหาตัวนี้นะครับ เคลียร์ใจ เหลือสองมัลติฮะ ได้ไม่ได้ก็ รู้กันฮะ
何？
คือถ้าไม่ได้เลวินเนี่ย เอาล็อบสันโยกไปเพิ่มบอล ก็น่าจะดีนะ
絶対に叶えてみせる。
โอเค
ああ、行くぞブライアン。
เรือสุดท้ายแล้วครับ วัดกันไปเลย วัดกันไปเลย ให้ หรือไม่ให้
絶対に叶えてみせる。ああ、行くぞブライアン。
มาครับพี่ มาลูกเดียวด้วยฮะ วัดกันไปเลย
俺の鉄壁のディフェンスを見せてやる。
ไม่ได้ฮะ ยอมแพ้ ยอม ยอมแพ้ครับ ยอมแพ้ ผมยอมแพ้แล้ว ไม่ได้ครับ จัดแบบอื่น อย่างน้อยก็ได้ล็อบสันมา จัดแบบอื่น คือ มันมันรวดเร้าจริง บัฟทีมก็ไม่ได้ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่ก็ เออ <sighs> เอาวะ ได้กอซ่ากับล็อบสันมานะฮะ ที่ว่าเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ แน่นอนว่าตัวนี้มันลบห้า ตัวนี้บวกสอง ถ้าใส่กอซ่ากับล็อบสันเนี่ย บอลมัน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันก็ทดแทนกันได้ ก็กลายเป็น debuff บอลสูงไปเลย debuff บอลสูงไปแล้วกัน นี้นะฮะ ว่าแต่สีฟ้าสามตัว มันจะลงยังไงวะ <laughs> ลงไม่ได้ปะไอ้กดได้ล็อกไอ้ตัวนี้มาตวง <laughs> โอเคขี้เกียจจัดหมดอารมณ์ ไปดีกว่าฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับ ไลฟ์ถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ข่าวสาร เอ ดี เอฟ นะฮะ จะมาพรุ่งนี้นะฮะ สิบโมงเช้าครับ ไว้เจอกันฮะ แน่นอนครับ จะมีแถมแจก ไอ ดี ให้ด้วยนะ ไปแล้วไปแล้ว